วันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอัครา พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาทุ่งบางเขนเกมครั้งที่ สอง โดยมีนายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง นายมานพ หนูสอน รองอธิบดีกรมประมง ผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีสถานที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเข้าร่วมณสนามกีฬากรมส่งเสริมการเกษตรกรุงเทพสำหรับการแข่งขันกีฬาทุ่งบางเขนเกมครั้งที่ สอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนากีฬาเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้บุคลากร และสร้างความสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่าง เก้า หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีสถานที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ประกอบด้วยกรมประมง กรมการข้าว กรมวิชาการเกษตร กรมหม่อนไหม กรมฝนหลวง และการบินเกษตร กรมพัฒนาที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจ การเกษตร และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ โดยกรมประมง และกรมการข้าวเข้าร่วมแข่งขันในทีมสีชมพูและคว้าถ้วยรางวัลชนะเลิศ สาม ถ้วยได้แก่กองเชียร์ เปตองประเภทคู่ผสม และแบดมินตันประเภทหญิงคู่